โอ๊ย นี่มันจะไม่เหลืออาหารดีๆไว้ให้กินบ้างเลยยังไงวะเนี่ยถ้ามันมีแต่เศษอาหารน่ะ
โอ้ยแม่ ถ้าเดือนนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะฉันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกแล้วนะ
เองก็เอาเวลาที่บ่นนะไปทำมาหากินมันเกิดประโยชน์บ้างดิจะได้มีอะไรกินกับเขาบ้างอ่ะ
โอ้ยทำไมวะโลกนี้แม่งไม่เห็นยุติธรรมเลยอ่ะทำไมคนจนๆแบบเราไม่มีทางเลือกอะไรเลยแค่อยากกินข้าวดีๆยังทำไม่ได้เนี่ย
เองคิดว่าคนอย่างเรามันมีทางเลือกนักหรือไงคิดว่าโลกนี้มันแฟร์เหรอถ้าเองอยากได้ดีอ่ะเองก็ต้องโกงกลับ
โอ้อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ พี่มีข่าวดีมาบอกเลย
ค่ะพี่อะไรของพี่กะอย่าบอกนะว่าไปขโมยของคนอื่นอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ งานอะ งานแบบงานจริงๆอะ
งานเหรอ งานอะไรลูก
คืองี้แม่ เพื่อนผมเนี่ยมันย้ายไปอยู่เมืองนอกแล้วมาสอนภาษาอังกฤษให้เด็กบ้านคนรวยอ่ะแล้วคราวนี้ตำแหน่งมันว่างเขาหาคนไปแทนอยู่อ่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับฉันวะ
เอา เกี่ยวดิ แกแหละไปสอนแค่สอนภาษาอังกฤษพื้นฐานเองให้เด็กอ่ะเงินเดือนตั้ง40,000แล้ว
40,000เลยเหรอวะ
เงินเดือน40,000เลยเหรอแล้วฉันจะไปสอนเขาได้ยังไงล่ะพี่ใบอะไรก็ไม่มีวุฒิก็ไม่มีใครมันจะไปจ้างแล้ว
โอ้ยไปเครียดทำไมล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะปลอมให้แกเลย แบบเนียนๆเลย
ปลอมเหรอ ว่ามันจะผิดไหมอะเราไปหลอกคนอื่นเขาอะ
แล้วถ้าไม่หลอก เราจะมีอะไรแดกหรือไงฉันเลี้ยงแกมาให้รู้จักเอาตัวรอดไม่ใช่มานั่งทำใส่ซื่อหรือเป็นคนดีแล้วไม่มีอะไรจะกิน
ไอ้ พี่ขอว่ะ ถ้าครั้งนี้ทำสำเร็จนะเว้ยเราสามคนจะได้ออกจากที่นี่ไง
ถ้าฉันทำสำเร็จเนี่ย ฉันจะได้มีเงินใช่ไหม เราจะได้ออกไปจากที่นี่ใช่ไหม งั้นก็ได้ ฉันจะทำแน่
ดีมากลูกถ้าโลกมันร้ายกับเราอะ เราก็ต้องร้ายกลับ
คุณเบลคะ คนนี้เป็นคุณครูที่มาสมัครสอนพิเศษคุณหนูนะคะ
สวัสดีค่ะไอรีนนะคะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ อืม นี่คุณครูจบจากที่ไหนมาคะเนี่ย
คอนเนลค่ะ คอนเนล ภาษาศาสตร์ค่ะ
ว้าว นี่เป็นมหาลัยชื่อดังจากอเมริกาเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ คือไอรีนเนี่ยเรียนจากที่นั่นนะคะ จบที่นั่นฝึกงานที่นั่น อยู่ที่นั่นมาหลายปีเลยค่ะ
ดีจังเลยค่ะ ทางบ้านเราเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดด้านการศึกษานะคะ โดยเฉพาะคุณนิกค่ะ เขาค่อนข้างห่วงลูกสาวมาก
ค่ะ
สวัสดีครับ คุณคือ
สวัสดีค่ะ ไอรีนนะคะ เป็นครูสอนพิเศษที่คุณเบลนัดมาสัมภาษณ์นะคะ
แล้วคุณมีประสบการณ์สอนมากี่ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วค่ะ สอนในคลาส IELTS นะคะ แต่ว่าเป็นกลุ่มเล็กๆอะค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์สอนพิเศษภาษาอังกฤษให้เด็กประถมอะค่ะ สอนแบบ private ด้วยค่ะ
ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าลูกสาวของผมเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน บางทีก็ไม่ฟังครูเลย คุณจะรับมือไหวหรือเปล่า
ดิฉันคิดว่าการเรียนการสอนเนี่ยต้องใส่ใจรายละเอียดด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ
งั้นดีเลยค่ะ พี่โอจ๊ะ ถ้ายังไงเนี่ยรบกวนพาคุยลินไปหามิมี่ที่ห้องหน่อยนะ
ได้ค่ะคุณเบลเชิญค่ะคุณครู
แอปเปิ้ล
Apple.
Home
Home.
Box
Box.
Box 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 box.
คุณว่าไงคะ
ผมว่าเธอใช้ได้เลยนะ ดูจริงใจ แล้วก็ดูรักเด็กด้วย
ฉันก็รู้สึกแบบนั้นค่ะ ดูสิ ลูกสาวของเราเนี่ยได้หัวเราะในรอบหลายเดือนเลยนะ
เธอเก่งนะเนี่ย เข้ากับเด็กได้เร็วจริงๆ แบบเนี้ย ผมว่าหายห่วงเลย ถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ขับรถดีๆนะคะ ครูคะ วันนี้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะคุณเบล มิมี่เนี่ยแกเป็นเด็กฉลาดแล้วก็หัวไวมากเลยนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนด้วยค่ะ มิมี่ งั้นเดี๋ยววันนี้ teacher กลับก่อนนะ บ๊ายบายนะ
Bye bye, teacher.
ค่ะ
เออครูคะ คุณครูพอจะมีคนขับรถที่ไม่สูบบุหรี่แล้วก็พูดจาสุภาพแนะนำใช่ไหมคะ
คนขับรถเหรอคะ มีค่ะ เออจริงๆแล้วคนขับรถคนนี้เขา เป็นคนขับรถเก่าของที่บ้านไอรีนเองอะค่ะแกไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็รักเด็กด้วยค่ะ
ดีจังเลยค่ะ คนขับรถคนก่อนของฉันนะคะชอบแอบสูบบุหรี่ในรถแถมกลิ่นยังติดเบาะด้วยแล้วก็มีมี่ลูกสาวฉันอะแพ้ควันด้วยค่ะ
แย่จังเลยนะคะ งั้นถ้าคุณเบลเนี่ยอยากได้คนขับรถจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันติดต่อเขาให้มาสัมภาษณ์กับคุณเบลโดยตรงเลยดีไหมคะ
ดีเลยค่ะถ้าพรุ่งนี้เขาว่างเนี่ยฉันอยากเจอเขาพรุ่งนี้เลย
ได้ค่ะ งั้นวันนี้ไอรีนขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่วิน ฉันบอกแล้วไงว่าเจ้าของบ้านนี้เขาไม่ชอบคนสูบบุหรี่
รู้แล้ว
พี่วิน ฉันจริงจังนะเว้ย ถ้าเกิดพี่ทำแผนเราพังเนี่ย เราจะได้กลับไปกินข้าวในกองขยะเหมือนเดิมนะ
ครับ teacher
เฮ้ย
อ้าวครูไอริน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบล นี่นายวินนะคะคนขับรถที่ไอรีนแนะนำเมื่อวานไม่สูบไม่ดื่มแล้วก็รักเด็กมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวินนะครับ เป็นคนขับรถที่คุณไอรีนแนะนำมาให้นะครับ
โห ดูสุภาพเรียบร้อยดีนะคะ ว่าแต่เคยขับรถตู้มาก่อนไหมจ๊ะ
เคยครับ ผมเคยขับรถตู้ให้ครอบครัวคุณไอรีนนะครับ และครอบครัวเขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศผมก็เลยว่างงานนะครับ
ถ้ายังไงเนี่ยฉันขอทดลองงานสักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะถ้าโอเคก็จะจ้างประจำเลยค่ะ
ได้เลยครับ ผมพร้อมเริ่มงานวันนี้เลยครับ
พอดีเลยฉันกำลังจะออกไปข้างนอกอะเริ่มงานกันเลยนะ
ได้ครับผม
งั้นตามสบายนะคะ
แม่ แม่ตื่นแล้วตื่นเว้ยตื่น
โอ้
ตื่นเร็ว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  ดูดิดูดิดูดิอะไรอะไรอะไร
อะไรอ่ะ
เงินเดือนเดือนแรกไงแม่
40,000 บาทถ้วนแล้วเว้ย
โอ้ เฮ้ย เงินเดือนมันเยอะขนาดนี้จริงเหรอวะเนี่ย
ผมได้ทิปมาอีก5,000นะไปส่งเขาซื้อของหน้าปากซอยเองโคตรง่ายอ่ะ
จริงป่ะ
เออ
กลิ่นเงินนี่มันหอมจริงๆเว้ย
แม่ ต่อไปนี้เนี่ยเราไม่ต้องกินอาหารขยะแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะสั่งพิซซ่าเลี้ยงเลย
เอาน้ำบุโรนไปด้วยอยากกินเว้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยวันนี้กินให้อิ่มกินให้คุ้มไปเลยเดี๋ยวแม่จะไปต้มกระดูกหมู เฮ้ย ไม่ต้องต้มแล้วนี่หว่ากระดูกหมูอ่ะเรารวยแล้ว
โอเคซอย2นะรีบมาหิวเว้ย เออ สั่งเรียบร้อยแล้วแม่
แต่แม่ยังว่างงานอยู่เลยอ่ะ
หมายความว่าไงแม่
ก็เองสองคนได้งานในบ้านใหญ่บ้านโตขนาดนั้นน่ะ แม่ก็ต้องได้งานด้วยสิ จริงไหม
แม่แต่ ที่นั่นมันไม่มีตำแหน่งว่างเลยอะแล้วแม่จะไปทำอะไรอะ
แม่บ้าน ทำความสะอาด เช็ดพื้น กวาดพื้น ล้างห้องน้ำทำได้หมดอ่ะเก่งจะตาย
เฮ้ยแม่เขามีแม่บ้านอยู่แล้วอายุเขาเยอะด้วยเนี่ยน่านับถืออีกอ่ะ
ก็ไล่มันออกไปดิ
แม่
แม่อะไรแล้ว เองสองคนคิดดูนะ เองได้ทำงานในบ้านใหญ่บ้านโตอ่ะแต่เองให้แม่อยู่บ้านเก็บขยะกินทุกวันแบบนี้คนเดียวมันสมควรเหรอ
แต่คือมันไม่ได้ง่ายไงแม่ ก็คุณนี้คุณเบลเขานับถือแม่บ้านคนนั้นมากอ่ะ
ไม่มีใครอยู่เหนือความสงสัยไม่ได้หรอกเว้ย ถ้ามันมีอะไรสักอย่าง เกิดขึ้น
จริงของแม่นะ ถ้าเกิดว่าของในบ้านหายบ่อยๆหรือว่าเงินในบ้านหายบ่อยๆอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายใครหรอกนะ แต่ถ้าจะให้แม่เข้าไปทำงานที่บ้านนั้นเนี่ย อีป้าแม่บ้าน ก็ต้องหลุดจากตำแหน่งก่อน ใช่ไหม
ครอบครัวเราเนี่ยนะ มันต้องปีนขึ้นไปให้สูง ไม่ใช่ร้อยใครโยนเศษเงินมาให้
งั้นเดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยเรากินพิซซ่ากับไก่ทอดทุกวันเลย
ว้าย ว้าย พี่โอ พี่โอทำงานที่บ้านเรามา5 ปีเลยนะคะ โอ๊ย แต่ของมันก็หายไปจริงๆอ่ะ
ไอ้พี่เวนทำอะไรของมึงเนี่ย
ก็ทำไปทำอย่างนี้มันทำทุกอย่างพังไง
ทำไงดีอะแม่แม่ทำไงดีอะ แม่แม่ทำยังไง
ใจเย็นๆก่อน จัดการศพก่อน ก่อนที่แม่งจะแห่กลับมากันหมด